อรุณสวัสดิ์เช้านี้ ตื่นขึ้นมา ก็เจอกับฝน โอ้โห ที่ตกอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้วจ้า FC จ๋า เอ้ยเนาะ จะตกไปถึงไหนน้ำก็เยอะอยู่แล้ว ฝนตกแต่เช้าเลยเด้อค่ะ โอ้โห ณ ตอนนี้ เวลานี้ โอ้โห ตกแต่เช้า ตกแรงไม่แรง รองน้ำไว้เต็มเลย โอ้โห วันนี้เราจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะนะคะ FC น่าจะตกทั้งวันนะคะ FC พายุก็ไม่ได้เข้าแล้วนี่ แต่ทำไมตกแรงจัง แรงแรง บ้านใครฝนตกบ้างเนาะนะ วันนี้หนูจะไปไหนได้ไหมเนาะ FC เนาะนะคะ ฝนตกขนาดนี้ โอ้โห น่า ไม่มีวี่แววเลยนะคะ FC ไม่มีวี่แววว่า จะไม่ตกทั้งวัน มีวี่แววว่าตกทั้งวันแน่นอนนะ น้ำก็เยอะอยู่แล้ว เติมน้ำทำไมเนี่ย นะ โอ้ย พี่นัทเอารถมาจอดงี้นะ FC ล้างรถค่ะนะคะ เดี๋ยวจะออกไปล้างรถ เดี๋ยวว่าฝนมันตกตอนเช้ามันหนาวอยู่ โอ้โห ไม่ต้องไปทางไหนหรอกนะคะ FC น้ำน่ะ ว่ากำลังจะลดจะลดนะ FC นู่นมาอีกแล้ว ขาวโพลนมาเลยเห็นไหม น้ำว่าจะลงจะลงแล้วนะคะ FC นู่นมาอีกแล้วอ่ะ เพราะว่าฝนมันตก เติมน้ำเข้าไป ทางไหนก็ขาวโพลน เป็นยังไงบ้างเนาะ ฝนเอ่ยทำไมถึงตก ฝนเอ่ยทำไมถึงตก ตกทั้งวี่ทั้งวันเลยจ้า จะไปไหนได้ไหมล่ะเนี่ย หนาวป่านนี้ โอเค โอ้ แรงมาก พี่นัทจะออกไปล้างรถก็เดี๋ยวเป็นหวัดเนาะ เดี๋ยวรอก่อน รถเอ้ย โอ้โห ป๊าด แล้วทำไมปีนี้น้ำเยอะขนาดนี้ฮะ ทำไมมาเยอะขนาดนี้ โอ้ย ข้าพเจ้าจะไปไหนได้บ่ โอ้โห ใครบอกว่าพายุออกแล้วไง พายุออกแล้วเหรอ อยากตกตกเข้าไปนะคะ เออ อย่าไปบ่นกับเขา เขาอยากตกให้เขาตกไป โอเค โอเค อ่ะ แล้วพี่นัทจะไปทำอะไรได้ล่ะอย่างเงี้ย ตกแต่เช้า ตกไม่หยุดแน่ๆ วันนี้ตกแน่ๆ แล้วหนูจะไปทำอะไรเนาะ ไปถ่ายอะไรให้ FC ดูเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะ FC ถ่ายฝนให้ดูก่อนเช้านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวพี่นัทจะไปทำอะไรต่อได้ไหม ฝนตกขนาดนี้ สวัสดีค่ะ